สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนเพจครับผมปิติ31ครับ วันนี้นะครับก็มีคอนเทนต์ดีๆอีกแล้วนะครับ วันนี้วันอะไรเอ่ยวันเสาร์นะครับ วันเสาร์นะครับ ก็ วันเสาร์นะครับเหงาไม่ได้นะครับเพื่อน วันนี้จึงมาแนะนำพระหลวงปู่โต๊ะในหนึ่งรุ่นนะครับ มาสอนดูนะครับ พระสมเด็จพิมพ์เขาเรียกว่าสมเด็จพิมพ์ ข้าวสารดำ พิมพ์เนี่ยสุดยอดเลยนะสุดยอดแฟนเพจเรื่องพุทธคุณนะข้าวสารดำเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ข้าวสารดำ นี่เขาเรียกพิมพ์ใบโพธิ์นะครับ เนี่ยหลังข้าวสารดำ นี่นะครับ แล้วก็อีกพิมพ์นึงก็ได้พิมพ์ฐานสิงห์นะครับ พิมพ์ฐานสิงห์ แล้วก็ข้าวสารดำนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิติ31ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปท่านใดไม่ดูไลฟ์สดก็เดี๋ยวย้อนดูในคลิปแล้วกันนะครับผมปิติ31นะครับก็ฝากช่อง YouTube ชื่อช่องว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเผื่อแฟนเพจฝากเข้ามากด ติดตามกันหน่อยนะตอนนี้ช่อง YouTube มี2ช่องนะ ทำช่องนี้อันนี้ช่องใหม่ ปิติ31 FC นะครับ ปิติ31 FC นะกดติดตามตรงนี้ด้วยแล้วก็อีกช่องนึงนะครับ ก่อนจะไปความรู้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง ระหว่างรอแฟนเพจด้วยเขาเรียกว่า ช่อง อีกช่องหนึ่งก็เป็นช่อง หลวงปู่โต๊ะปิติ31นะครับอันนี้มีสมาชิกอยู่ประมาณ 3,000 ผู้ติดตาม 3,500 แล้วนะครับ ฝากกดติดตามนะครับก็จะมีคลิปให้ความรู้มากมายนะครับช่อง YouTube จะมีอยู่2ช่องนะครับ ฝากกดติดตามทั้ง2ช่องเลยนะ โอเคครับก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตเอาหนังสือเล่มนี้มาอ้างอิงข้อมูลการสร้างสักเล็กน้อยนะครับ ยังไงผมก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับขอเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ พระสมเด็จฐานสิงห์หลังข้าวสารดำนะครับเดี๋ยวผม เปิดอยู่หน้าไหนเอ่ยแป๊บนึงนะครับ เป็นเจอแล้วครับอยู่หน้านี้นะครับเดี๋ยวผมจะ อ่านให้แฟนเพจฟังแล้วก็มาไปกันช้าๆดีกว่านะครับนะครับ ขออนุญาตจับมุมกล้องนะครับ นี่นะครับ นี่ ก็ พระรุ่น พระเครื่องรุ่นในชื่อหมายความที่เขียนว่าพระเครื่องรุ่นวัดระฆังสร้างปี2016อันนี้เป็นเหมือนกับชื่อรุ่นสมัยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมพูดเข้าให้ฟังดีกว่านะครับก็คือจะมี2พิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมสรุปมาตรงนี้ดีกว่านะก็นี่ครับ พระสมเด็จปกโพหลังยันตีสมเด็จฐานสิงห์หลังยันตีนะครับมี2พิมพ์นะครับ แล้วก็มาจำนวนการสร้างจะอยู่ตรงนี้นะครับ จำนวนการสร้างเนี่ย นี่นะ ก็จะมีเนี่ย จำนวนการสร้างเนี่ยจะสร้างกันอยู่ทั้งฐานสิงห์และใบโพเนี่ยจะอยู่ที่ 7,500 องค์นี่ครับจำนวนการสร้าง 7,500 องค์แต่จะมีพิเศษเขาเรียกว่าพิมพ์2หน้าจะสร้างแค่99องค์2หน้าคือเหมือนกันวันนี้มีให้ชมด้วยโอเคจะเอาง่ายคือสรุปก็คือสร้าง 7,500 องค์แบบละนะครับแล้วก็จะมีพิเศษคือเป็นพิมพ์2หน้าแค่นั้นเองโอเค มาเดี๋ยวขออนุญาต เข้าเนื้อหาให้แฟนเพจเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้เนื้อมวลสารหรือว่าเนื้อพระเนี่ยจะมีอยู่เนื้อเดียวก็คือเนื้อแบบนี้นะครับ คือข้างบนเนี่ยจะเป็นพิมพ์ฐานสิงห์ฐานสิงห์คืออย่างไรเห็นไหมครับตรงนี้ก็เรียกพิมพ์สมเด็จนะครับฐานสิงห์คือตรงนี้เป็นฐานสิงห์นะครับก็ยังได้พิมพ์ฐานสิงห์ส่วนข้างล่างเนี่ยก็เรียกพิมพ์ใบโพ ก็คือในข้างบนมีใบโพก็ยังเรียกพิมพ์ใบโพนะครับโดยจะมีองค์หนึ่งที่พิเศษก็คือที่ผมมีก็คือองค์นี้ องค์นี้คือเป็นพิมพ์สองหน้า นะครับถือว่านี่99องค์เองหายากมากก็ถือโอกาสมาทำรีวิวเลยละกัน นะครับข้อมูลก็มีแค่นี้ครับสร้างอย่างละ 7,500 องค์มี2พิมพ์ ส่วนด้านหลังเนี่ย จะมีข้าวสารแบบนี้นะครับก็เรียกข้าวสารดำนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อนนะครับ โอเคนี่นะครับ ความสวยงามเนี่ยมีทั้งสวยมากสวยน้อยอะไรการกดไม่พิมพ์นะครับเม็ดข้าวสารเนี่ยอย่างนี้คือเม็ดเดิมๆเม็ดเดิมๆบางองค์เนี่ยต้องดูดีๆบางทีหลุดไปเม็ดข้าวสารหลุดแล้วเขาเอาเม็ดข้าวสารอะไรก็ไม่รู้มาพ่นสีอันนั้นก็ถือเป็นไม่เดิมสู้หลุดไปเลยดีกว่านะครับเม็ดข้าวสารเนี่ยบางองค์ที่เจอนี่อย่างนี้ก็ได้เต็มเม็ดบางองค์เจอครึ่งเม็ด2อันหรือจะเจอ3เม็ดเลยก็มีเล็กๆแต่อย่างนี้คือเม็ดหนึ่งเต็มซึ่งเล่นหาเท่ากันหมดนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับยันตีนิสิงเหนะครับรุ่นเนี่ยดูง่าย นะครับ ดูง่ายคือดูยังไงนี่นะครับ ดูง่ายคือ เอวเห็นไหมครับเอวจะคอด นะครับทรงเอวจะคอด นะครับ หน้าตาหาสวยยากรุ่นนี้ไม่ง่ายนะส่วนใหญ่จะเปื้อนบางทีมีขึ้นคราบในคล้ายคราบสนิม จะคราบขาวๆเนี่ยถือว่าสวยนะครับเม็ดหน้าตาเนี่ยรุ่นเนี่ยผมจะบอกแฟนเพจว่าทั้งสองรุ่นเนี่ย เนื้อเดียวกันเนี่ยจุดที่สำคัญในรุ่นนี้เลยนะหนึ่งพิมพ์ดูนะผมจะพูดเอวจะคอดเลยไหมครับเอวจะคอดเอวจะคอด ทรงเนี่ยต้องแบบนี้เลยแต่เห็นไหมครับว่าองค์เนี้ย ค่อนข้างที่จะ ดูแล้วผิวแบบจะค้ำๆหน่อยอย่างนี้ครับมีหลายโซนถ้าอย่างเนี้ยจะถ้าในตลาดอะผิวสวยๆผิวขาวๆจะได้ราคาพูดตรงๆนะครับน่าจะชัดแต่ถ้าผิวเนี่ยอาจจะก็จะ หย่อนลงหน่อยบางองค์ขึ้นเป็นคราบ น้ำตาลเต็มเลยก็มีนะครับ ก็อยู่ที่สภาพนะครับอันนี้มาให้ดูนะครับแต่จุดหนึ่งที่อยากให้แฟนเพจสังเกตเนื้อนะครับ เนื้อเนี่ยของรุ่นเนี่ยมันดูง่ายเขาเรียกว่ามันจะออกเป็นคล้ายๆแบบ มีเม็ดฟ้า เม็ดฟ้าเม็ดดำๆแล้วก็จะเป็นผิวเนี่ยจะเหมือนกับ เคลือบน้ำนมอ่ะมันจะเป็นคราบขาวๆเคลือบเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูผมพูดให้แฟนเพจเข้าใจง่ายก่อนแฟนเพจจะได้เข้าใจง่ายจะเหมือนส่องให้ดูครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมส่องตรงนี้ดู นะครับ มันจะคือเราดูเนื้อได้นี่จบเลย นี่หน้าตาชัดเลยนะเห็นไหมดูครับ เนี่ย จะออกเป็นเคลือบ เนี่ยเม็ดฟ้าๆเห็นไหมครับแป๊บนึงครับพยายามจะเอียงให้ดู นี่ครับมันจะผิวมันจะเหมือนมีเคลือบโอ้หน้านี้ถือว่าเต็ม10เอาไป10เลยนะ องค์นี้ถือว่าเต็ม10ได้10เลยนะ คือให้ดูที่เนื้อพระครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเหมือนกับเคลือบมีฟ้า เม็ดมวลสารนะครับ เห็นไหมครับ ดูเม็ดข้าวสารนะครับอันนี้คือเดิมแน่นอนนะครับ แล้วบางองค์อ่ะมีขีดอย่างนี้ก็มีเห็นไหมครับเฉพาะพิมพ์ใบโพนะมีขีดตรงนี้บางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีเดี๋ยวผมให้ดูองค์ที่สอง ของฐานสิงห์นะครับ ไอ้ใบโพก่อนใบโพ อันนี้จมูกอาจจะโดนนิดนึงแต่ก็นิดนึงครับ เนี่ยครับดูเนื้อนะผมจะพยายามไม่ดูเนื้อเห็นไหมครับ เนี่ยเนื้อจะเป็นคล้ายๆเหมือนคราบเหมือนเอาตีเหมือนเอาน้ำมนต์มาเทเอา น้ำนมมาเทมันเป็นคราบอะ ขาวนวลๆแล้วก็เหมือนก็มีเคลือบๆอย่างเนี้ย ไม่เข้าสาร นี่เดิมแน่นอนนะครับอย่างเนี้ยมีคราบสนิมอย่างเนี้ยคราบน้ำตาอย่างเนี้ย คือรุ่นเนี้ยเนื้อดูง่ายมาก นะครับถ้าจำเนื้อได้นี่ พิมพ์ถูกเนื้อถูกจบเลย เนี่ยเอวจะคอดเห็นไหมครับ ดูเนื้อครับทุกองค์นี้เนื้อเหมือนกันเลย ถูกต้องไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ดูเนื้อนะครับรุ่นนี้พยายามไม่ดูเนื้อ คือเราจำพิมพ์ได้อยู่แล้วใช่ไหมเอวคอด เนื้อถูกนี่จบเลย เดี๋ยวผมให้ดูพิมพ์ฐานสิงห์ฐานสิงห์เนี่ยจะเล็กกว่า ถ้าราคาได้หาในตลาดนะครับฐานสิงห์เนี่ยคือสร้างกับเท่ากันแต่ฐานสิงห์แพงกว่า มานานแล้วนะครับฐานสิงห์แพงกว่าพิมพ์ใบโพมานานมากแล้วเพราะหนึ่งองค์เล็กกว่าแล้วไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงแพงกว่านะครับแต่องค์มันเล็กกว่าด้วยครับ นี่ดูเนื้อเห็นไหมครับ ชัดเลยนะ มีเหมือนคราบน้ำนม แล้วก็เม็ดฟ้าๆเต็มไปเลย และพิมพ์ฐานสิงห์เนี่ยบางทีชอบมีเนื้อเม็ด มีเนื้อเม็ดเนี่ยอยู่ในร่อง ไม่แน่นอนบางทีมีเม็ด อยู่ ไม่แน่นอน นี่นะครับ เนี่ยยันหลังจะ เห็นไหมครับ ยันตีแล้วก็วัดประดู่ชิมพีแต่ฟอนต์คนละฟอนต์กันนะฟอนต์คนละฟอนต์กัน นะครับ ดูเนื้อนะครับเนี่ยดูง่ายไหมครับโอ้โหเนียนตา ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจได้นะครับ จะได้ทำคลิปดีๆสู่สังคมต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นฐานสิงห์เหมือนกันนะครับ ดูเอวนะครับ เนี่ยดูเนื้อเนี่ยถ้าเนื้ออย่างนี้แฟนเพจดูแล้วยังไม่เข้าใจนี่จบแล้วนี่คือเนื้อแบบคูหมดทุกองค์เลย คือเนื้ออย่างนี้ให้มันสกปรกยังไงเรามองเข้าไปที่เนื้อนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ นะครับ ไม่เข้าสารก็ดูง่ายเห็นไหมครับดูเนียนๆสบายตา ผมไล่ฟอนต์ให้ดูวัดประดู่ชิมพีนะ โอเคครับ องค์นี้คือองค์ไฮไลท์นะครับองค์นี้คือ99องค์ของพิมพ์ฐานสิงห์นะครับถือว่าสุดยอด นี่นะครับดูเนื้อนะครับ เห็นไหม เนื้อก็เหมือนกันเพราะสร้างพร้อมกันนะครับเนื้อเดียวกันนะครับ นี่หนึ่งหน้า นี่สองหน้าเห็นไหมครับและสวยทั้งสองหน้าเลยนะ นี่ถือว่าองค์นี้ถือว่า พระระดับแบบสุดยอดอะ ทั้งพิเศษและสวยจริง เนี่ยแขนเขิน ยอดมาก โอเคครับ ก็พระสมเด็จฐานเขาเรียกรุ่นนี้เขาเรียกว่าสมเด็จ หลังข้าวสารดำแล้วกันโดยมีสองพิมพ์มีพิมพ์ฐานสิงห์แล้วก็พิมพ์ใบโพธิ์นะครับสร้างแบบละ7พิมพ์ละ7,500 องค์นะครับโดยจะมี2หน้าที่เป็นกรรมการก็อยู่อย่างละ99องค์นะครับโอเคก็ ผม ปิติ31ก็มาทำคลิปดีๆให้กับแฟนเพจในอีกหนึ่งรุ่นนะครับท่านใดก็ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะจะขายส่งรูปมาให้ชมได้เลยนะครับทางไลน์หรือไม่ก็ทาง Messenger ก็ได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายนะครับมาให้ชมก่อนได้ประเมินราคากันได้นะครับโดยเข้ามาที่ค้นหา ID นะครับให้พิมพ์ ID ว่า @ นะครับ PITI แล้วก็31นะครับแล้วกดค้นหานะครับ ให้จะขึ้น หลวงปู่โต๊ะปี31ครับเพิ่มเพื่อนได้เลยครับ แล้วก็แชทได้เลยครับ